สวัสดีค่ะทุกคนคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาชมบรรยากาศหลังจากที่มีการเปิดงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ
มีนักร้องด้วยนะคะทุกคน
ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้
เดี๋ยวพาฟังเพลงค่ะรอบนี้ อี พี นี้พาฟังเพลงค่ะ
ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ อยู่นอกประตู หัวใจหักเฮา สุขซ่อนความเศร้าข่มใจหนาวแน่ กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว ต้องฝึกใจเย็นต้องเป็นแสงดาว อาบใจแฟนเรา ยามที่เขามองดู ทั้งได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่ ก็หกใจตอนอ๋ออ๋อ หลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น ขอบขอบคุณปุ๋ยกระทิงทองด้วยนะคะ
ผู้ร่วมงานเลี้ยงวันนี้ก็จะมีแต่เจ้าของสวนทุเรียนของจังหวัดตราดนะคะ
ทั้งดีทั้งเก่งอวดให้ผู้คน
เจ้าของสวนทุเรียนทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้
มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน
พาชมบรรยากาศนะคะ
เราทุกคืน ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะจากปุ๋ยกระทิงทองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตอนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรายังสุขล้น โกหกใจตอนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น ขอบคุณค่ะ
ว่าอ้อเอ้ยอ้อรัก รักกันตรงไหนว่าอ้อเอ้ยอ้อรัก รักกันอย่างไร รับประทานอาหารนะครับผมให้อร่อยอร่อยกันเลยเดี๋ยวร่วมสนุกกันด้านหน้าด้วยนะคุณพี่นะ อยากร้องเพลงอะไรก็ร่วมสนุกเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวกี่เพลงให้นะพี่นะ อะไรนะ ปุ๋ยกระทิงทองขอบพระคุณเฮียด้วยขอบพระคุณมากๆครับมาแล้วเพลงไม่ต้องร้องแล้ววันนี้ เพราะติดสินบนบิดอนมารดาแล้วว่าคุณแผนใจหน้าตา ไล่มนต์คาถาให้ลงไหลเมียหนึ่งเมียสองก็ครองใจ ให้ลงไหลที่รูปงามตัวดำดังเงาะป้าจิตใจงาม ยังซ่อนร่างกายที่เป็นทองเขามีเอกลักษณ์ที่น่าครอบครองเลยได้ครอบครองใจมาเฮซี บุษบาต่อเลยนะแต่ตัวกู ไม่มีอะไร มีแต่ความจริงใจ มีแค่เพียงหัวใจ ที่ซื่อตรง กูเพียงกาวีเขียนบทกลอนกูใช้นามว่าสุนทรภู่แล้วคำว่ารักของตัวกูเป็นบทสวยรู้ได้แค่นั้นไม่มีกายทองจากครองใจ ไม่มีคาถามัดใจกันไม่มีเงินตราให้เจ้านั้น มีแค่เพียงใจที่ซื่อตรงเป็นบทกลอนกลั่นกรองออกมาจากหัวใจ คำว่ารักที่เขียนไว้กลั่นมาจากใจโอ้ โอ้ โอ้โหอากาศดีมากครับ นึกว่าอยู่บนภูทับเบิกนะพี่ฟิล แต่ตัวกู ไม่มีอะไร มีแต่ความจริงใจ มีแค่เพียงหัวใจ ที่ซื่อตรง กูเพียงกาวีเขียนบทกลอนกูใช้นามว่าสุนทรภู่แล้วคำว่ารักของตัวกูเป็นบทสวยรู้ได้แค่นั้นไม่มีกายทองจากครองใจไม่มีคาถามัดใจกันไม่มีเงินตราให้เจ้านั้นมีแค่เพียงใจที่ซื่อตรงถ่ายทอดออกมาเป็นบทกลอนกลั่นกรองออกมาจากหัวใจ คำว่ารักที่เขียนไว้กลั่นมาจากใจของกาวี ชาวนี้ โอ้โห โอ้ความรัก ว่าโอ้ว่าโอ้ โอ้ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวครับโอ้โหขอใครตบมือขอให้ถูกรางวัล